ตัวหนากลัวมันจะหน่อยเถอะ
ขอเชิญพ่อใหญ่โอ๊ตพ่อใหญ่โอ๊ตครับขอเชิญขึ้นเวทีหน่อยถ่ายภาพอ่ะอีนางแต่งตัวเร็วๆเดินถ่ายก็เจ้าภาพเพราะว่าเจ้าภาพก็พร้อมที่จะ ให้ค่าถ่ายอยู่คนละรอยละรอย <laughs> คุณก่อนมีเพลงแกขึ้นเวทีกับสีภรรยา บัดนี้พ่อขาดแม่แววตานาเวทนาพ่ออูดจริงๆจะหาเมียใหม่ให้พ่อใหญ่แกจะเอาหรือไม่เอา อีนางคนนี้เป็นสาวรูปทรงมันก็ทรงสิ่งสิ่ง ผัวมันไม่มีมันเคยได้มาแต่ว่าผัวมันทิ้ง พ่อใหญ่ได้เมียสาวสิงสิงได้ผู้หญิงจริงดีจริงดี อาถ่ายถ่ายไหนมือกล่อง
นู่นเขากำลังถ่ายอยู่นะ
ลังถ่ายอยู่ อาจับมือด้วยจับมือเออเออพอมีแรงเออนั่น
เออ
เอาเดี๋ยว หางเครื่องยังไม่ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาง
พ่อจะไปไหนล่ะ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
อ้าวพ่อ หยุดก่อน
ทำไมยังจะขึ้นไม่ลงไวละวาย
เอาไหนไหนไหนลูกชายแกเหรอลูกลูกชายแกลูกสาวแกด้วย
ก็มันก็ขึ้นไว้มันก็ลงไว้นั่นแหละ
นั่น มันคนแก่แล้วขึ้นไวก็ลงไว จิบจิบลอยให้ลูกหลานข้างเรือนี้
<laughs> มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
เอาเดี๋ยวหางเครื่องขึ้นมาทันหรือยังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยลูกหลานเดี๋ยวถ่ายรูปครับพ่ออุดเรา
แล้วยัง โดยเฉพาะหางเครื่องของเรานี่เคยแสดงหนังมาแล้วเดี๋ยวหัวหน้าอีกคนนี่อีกคนอยู่หัวอยู่หัวแถวคนนี้
หนัง หนังเรื่องอะไร
ผิดหวังที่ดั้งแมบครับ <laughs> เคยดูไหม
คุณพ่อใหญ่อุดดูเอาดูเอาพ่อใหญ่อุด
เออ
ไม่ต้อง ไหนๆก็สั่งแม่เองก็ตายแล้วแหละเอาพ่อใหญ่ชอบลูกหลานคนไหนเอา มีสักคนมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อีกคนคือ
แกจกใบแกจกใบละรอยแหละ
เออ
คอยดูว่าจะถึงใคร
เออ อีกคนเกิดทีหลังเขานมน้อยกว่าเขาหนาจริงๆเลย
อ้าว อ้าวคอยดูเรามาดูว่าพ่อใหญ่อุดของเรานี้ ได้จกเงินออกมาแล้วไม่